สวัสดีครับ ตอนบ่ายของวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาแนะนำท่องเที่ยวยังจุดชมวิวเขาช้างสีนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินถ่ายภาพนะครับ ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลลานสกา Amphoe Lansaka จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ เดี๋ยวผมก็จะพาแนะนำพื้นที่โดยรอบนี้เลยละกัน เริ่มต้นตั้งแต่ถนนเส้นนี้นะครับ แล้วมองฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นภูเขาต้นไม้สีเขียวนะฮะดูอุดมสมบูรณ์ แล้วพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ลานจอดรถยนต์ครับ มองมาทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นศาลาครับศาลานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ จะมีชื่อว่าศาลาจุดชมวิวเขาช้างสีนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นเส้นทางรถยนต์เข้าไปด้านในนะฮะมองมาทางด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประติมากรรมรูปปั้นของโดนัทแล้วก็แผ่นวงกลมนะฮะมองไประยะไกลตรงนู้นก็จะเห็นเป็นเนินเส้นทางถนนนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ให้บริการนักท่องเที่ยว กลับสู่ภาพระยะเดิมก่อนนะครับ แล้วเดินต่อไปณลานปูนตรงจุดนี้นะครับ ก็จะมีรูปปั้นของช้างนะครับ ช้างขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับสักการะรูปปั้นองค์พระพุทธรูปองค์ยืนนะครับ สาธุดีแล้ว เดี๋ยวผมพาเดินตามเส้นทางถนนตรงนี้นะฮะภายในพื้นที่ของจุดชมวิวเขาช้างสี สังเกตว่าจะมีการก่อสร้างนะครับ สิ่งก่อสร้าง เดี๋ยวมองมาทางด้านขวามือนะฮะเดินตามเส้นทางถนนภายในนี้ไป ก็จะเป็นประติมากรรมนะครับของผลไม้แล้วก็รูปปั้นช้างครับ เดี๋ยวผมมากล่าวข้อมูลเกี่ยวกับจุดชมวิวเขาช้างสีหรือว่าจุดเช็คอินเขาช้างสีนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับ อนุมัติงบพัฒนาจังหวัด และมอบให้แขวงทางหลวงนครศรีธรรมราชที่ 1ดำเนินการออกแบบและก่อสร้าง ซึ่งเขาช้างสี จะตั้งอยู่รอยต่อระหว่าง Amphoe Lansaka กับอำเภอร่อนพิบูลนะครับ เป็นสถานที่พักผ่อนแห่งใหม่ ท่ามกลางธรรมชาติรายล้อมด้วยภูเขาจัดตกแต่งสถานที่ด้วยรูปปั้นช้างนะครับ รูปปั้นช้างที่ผมพาเดินผ่านมานะครับ สักการะองค์พระพุทธรูปองค์ยืนทางเบื้องหน้าครับ สาธุดีแล้ว ณ จุดนี้ก็จะเป็นศาลานั่งพักผ่อนหย่อนใจอีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็พามาชมรูปปั้นของผลไม้นะครับ รูปปั้นขนาดใหญ่นะฮะ จุดนี้ก็จะเห็นชัดหน่อยนะครับ เป็นรูปปั้นของทุเรียนแล้วก็มังคุดครับ จากที่เห็นก็จะมีรถสีเหลืองด้วย ผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกถูกหรือเปล่า ก็เลยเรียกรถสีเหลืองแล้วกัน จุดนี้ก็จะเป็นเขาช้างสีคาเฟ่นะฮะ เดี๋ยวชมพื้นที่ของต้นไม้ต้นหญ้านะจุดนี้ บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ จากที่สังเกตนี่คือจะเห็นได้ว่าฝนตกตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว ตอนนี้ยามบ่ายก็ฝนเริ่มซาแล้ว แต่ว่าท้องฟ้าก็ยังเป็นสีเทาอยู่ พื้นที่ที่ผมยืนอยู่นี้ก็จะเป็นถนนเส้นทางเข้าออกนะฮะ ภายในจุดชมวิวเขาช้างสีแห่งนี้ ร้านขายของฝากนะครับ จงดีของฝาก มาชมรูปปั้นผลไม้กันหน่อย จะเป็นรูปปั้นผลไม้ขนาดใหญ่นะฮะ จัดสร้างได้สวยงาม ตรงด้านหน้าผมตรงนี้ก็จะเป็นเงาะนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่ให้บริการนักท่องเที่ยว ตอนนี้ผมเดินมาใกล้ตรงใจกลางแล้วนะครับ จุดนี้ก็จะมีศาลาให้พักผ่อนสองหลังนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นของขึ้นชื่อของภาคใต้นะครับ สตอ ถัดไปด้านหลังรูปปั้นสีดำนะฮะ เดี๋ยวพาชมพื้นที่ด้านบนนะครับ จะเป็นบันไดเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ จะเป็นพื้นที่ของสะพานแขวนนะครับ สะพานแขวน เดี๋ยวเดินมาตรงคลองน้ำแหล่งน้ำณจุดนี้ก่อน สะพานปูนข้ามคลองน้ำณจุดนี้ครับ เดี๋ยวพาชมคลองน้ำทางด้านล่างนะครับ คลองน้ำสีเขียว น้ำก็ไม่เยอะนะครับ แต่มองไประยะไกลก็จะเห็นเป็นต้นไม้สีเขียวนะฮะอุดมสมบูรณ์ พาเลื่อนชมสะพานแขวนนะครับ ทางด้านบน เดี๋ยวสักครู่ผมก็จะพาเดินไปเที่ยวชมตรงพื้นที่ด้านบนนะครับ ไปเช็คอินถ่ายภาพแล้วก็รีวิวด้วย บนสะพานแขวนแห่งนี้ เดี๋ยวเดินต่อไปทางด้านนี้นะฮะ จากจุดสะพานแขวนแล้วก็เลื่อนมาชมทางด้านล่างฝั่งนี้บ้างนะครับ ก็จะเป็นรูปปั้นของช้างในหลายท่าทางนะครับ ดูน่ารักเชียว จุดนี้ก็จะเป็นพื้นที่ลานแล้วก็จะมีศาลานะครับ ให้พักผ่อน3หลัง แล้วเลื่อนชมมาทางด้านนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปปั้นช้างขนาดเล็กขนาดกลางนะครับ ในหลายท่าทาง จุดนี้เดิมน่าจะเป็นร้านค้าที่ให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ขายอาหารและเครื่องดื่มครับ
มาอลาสก้าพาราไดซ์นะคะ
เดี๋ยวผมก็จะพาเดินไปเที่ยวชมนะพื้นที่ทางด้านหน้านี้นะครับ ถือว่าเป็นจุดเช็คอินถ่ายภาพยอดนิยม มองไปฝั่งตรงข้ามนะครับ จุดนี้ เดี๋ยวผมก็จะพาซูมเข้าไป ก็จะเป็น Alaska Paradise นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ครอบครัวก็อาจพาลูกหลานมาท่องเที่ยวนะครับ จ่ายค่าบริการด้วย กลับมาชมพื้นที่ณจุดนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นฝั่งด้านข้างของสะพานแขวนนะครับ จะต้องเดินขึ้นไป 3 ชั้นนะฮะ แล้วก็พาเลื่อนชมตรงจุดไฮไลท์นะครับ ทั้งรูปปั้นช้างแล้วก็รูปปั้นของผลไม้ที่ตั้งอยู่โซนด้านหน้า จุดนี้ก็จะเป็นศาลาจุดชมวิวเขาช้างสีอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นรูปปั้นคนนะครับ นั่งขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ แล้วถัดไปก็ตรงจุดนี้ก็จะเป็นร้านค้าของพ่อค้าแม่ค้านะครับ ขายสินค้า พื้นที่ตรงจุดนี้ก็จะเป็นตรงขาออกนะฮะ แล้วผมก็จะพาเดินมาโซนด้านหน้านี้ พามารีวิวโซนด้านหน้านะครับ ของจุดชมวิวเขาช้างสี พอดีเมื่อกี้ผมพาเดินเข้าไปด้านในนะฮะ ตั้งแต่ทางเข้าด้านขวามือแล้วก็พาเดินออกมาทางด้านซ้ายมือ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บนถนนลาดยางนะฮะ เพื่อที่จะพามาชมพื้นที่ทางด้านหน้า จุดนี้ก็จะเห็นเป็นสะพานแขวนด้านบนดูโดดเด่นเป็นสง่ามากนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นป้ายเขาช้างสีนะครับ ข้อมูลตามนี้ แล้วก็เลื่อนชมรูปปั้นผลไม้นะครับ ตั้งแต่รูปปั้นทุเรียน รูปปั้นกล้วย ส้มโอ แตงโม แล้วก็มังคุดนะฮะ จุดนี้ก็จะเป็นลองกอง แล้วก็เลื่อนชมอาคาร 3 ชั้นนะฮะ สะพานแขวนจุดชมวิวด้านบน เลื่อนจากทางขวามือไปทางซ้ายมือนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมก็จะพาขึ้นไปรีวิวทางด้านบนนี้ดีกว่านะครับ ผมพาเดินกลับมาตรงจุดทางเข้าด้านขวามือนะครับ เพื่อที่จะพาเดินขึ้นชมวิวตรงจุดสะพานแขวนนะฮะ ก่อนเดินขึ้นไปด้านบนผมก็พาหมุนตัวชมพื้นที่โดยรอบนะฮะ ตรงจุดด้านล่างนี้ก่อน แล้วตรงจุดนี้ก็จะมีป้ายทางขึ้นนะครับ ชมณจุดนี้มองขึ้นไปด้านบนนะฮะ แล้วผมก็พาเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ ตามลูกศรนี้ ก่อนอื่นก็อ่านข้อความนะฮะ ข้อกำหนดการใช้สะพานแขวนเรือนยอดไม้นะครับ เดินขึ้นไปเลยดีกว่านะครับ ตรงพื้นที่ชั้น 3 ตอนนี้ผมเดินขึ้นบันไดมาชั้น 3 แล้วนะครับ ตรงด้านล่างที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นชั้น 2 นะครับ ด้านบนก็ยังติดประกาศเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดินไปตามสะพานแขวนณจุดนี้เลย พามองซ้ายขวาด้วย ชมเบื้องล่างนะฮะคลองน้ำสะพานที่ข้ามคลองน้ำจุดนี้นะครับที่เป็นจุดทางด้านหน้า เป็นจุดไฮไลท์นะฮะสำหรับการเช็คอินถ่ายภาพ มามองทางด้านนี้บ้าง จุดนี้ก็จะเป็นจุดให้บริการ เขาช้างสีคาเฟ่นะครับ แล้วก็มีร้านขายของฝากด้วยณจุดนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่ให้บริการนักท่องเที่ยว สะพานข้ามคลองภายในจุดชมวิวแห่งนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมก็พาเดินต่อไป ชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ พาเลื่อนชมบรรยากาศโดยรอบ ภูเขาต้นไม้สีเขียวนะฮะ ตอนที่ฝนตกก็จะเห็นมีละอองฝนด้วย ตอนนี้แสงแดดสาดส่องแล้ว ณ จุดนี้นะครับ เป็นจุดขาลง จากจุดที่ผมเดินขึ้นมา เดี๋ยวมองหันหลังกลับไปยังจุดที่ผมเดินผ่านมานะครับ แล้ว เตรียมตัวลงณจุดนี้นะฮะ เดี๋ยวมาชม ทางฝั่งนี้บ้าง จุดนี้นะครับก็จะเป็นรูปปั้นช้างขนาดเล็กและขนาดกลางนะฮะ หลายท่าทาง ยังไงวันนี้ผมก็ขอแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอพาแนะนำท่องเที่ยวอย่างจุดชมวิวเขาช้างสีหรือว่า KhaoChangSiViewPoint ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลลานสกา อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราชเพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาติดตามรับชมผลงานของผมได้นะครับ ที่ช่อง YouTube โอม เข้ามากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย แล้วหลังจากนั้นทุกท่านก็จะได้รู้ว่าครั้งต่อไปผมจะพาไป แนะนำท่องเที่ยวที่ไหนต่อนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ